สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมค่ะ เป็นลายพิเศษมากๆเลย เพราะว่าลูกค้าเลือกโทนเสื้อนะคะ เป็นโทนสีดำเลยค่ะ เล่นสีสันตรงไหล่นะคะ ตรงไหล่ตรงขอบแขนเสื้อ แล้วก็ตรงคอเสื้อนั่นเองสำหรับโทนสีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ สำหรับงานเสื้อวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นงานคอวีนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นงานคอวีที่มีการตกแต่งและก็เล่นคอเสื้อนั่นเองนะคะ สีที่เห็นอยู่ตรงคอเสื้อนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ติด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 ตรงนี้นะคะ งานจริงเราเป็นการเล่นคอเสื้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นโทนสีสัน สีม่วง สีชมพู ไล่โทนสีนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าค่ะ ซึ่งความจริงแล้วคือสีม่วงสีเดียวเลย เอ้ย คือเป็นคอเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะ จะสะดวกมากเวลารีดผ้านะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยจะจับกีบยากไหมดูแลได้ยากไหมนะคะ เพราะว่าคอเสื้อเราสามารถเลือกแล้วก็ออกแบบได้ค่ะ อย่างลูกค้าชอบสไตล์ไหนนะคะ คอกลมคอวีคอปกโปโลมีกระดุมนะคะ คอจีน หรือเป็นแบบคอตั้งนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งหมดเลยค่ะ งานเสื้อนะคะก็จะเล่นสีสันให้ดูทั้งงานด้านหน้าด้านหลังเลย ถ้าเวลาเรามองเข้าไปนะคะ สมมติอันนี้ตำแหน่งยืนระยะพอดีเจ้าของใส่เสื้อ ก็จะเห็นมีแวบๆที่แขนเสื้อนะคะ แล้วก็มีแวบๆที่ตรงช่วงบ่านั่นเองค่ะ แล้วก็จะเด่นมากๆเลยก็คืองานของสีเสื้อนะคะ ที่ลูกค้าเลือกคุมโทนเป็นสีดำค่ะ สีดำใส่สบายใส่ง่ายได้ทุกที่อยู่แล้วนะคะ ใส่ไปไหนก็เป็นสีพื้นฐานนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลสีเสื้อจะหลุดจะเลอะนะคะ แล้วก็งานเพิ่มเติมนะคะ ของทางร้านเราก็คือจะเป็นงานพิมพ์ลาย งานพิมพ์ลายนะคะ ข้อดีก็คือว่างานที่เราพิมพ์ลงไปบนเสื้อนะคะ ซักได้รีดได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสีหลุดลอกนะคะ งานพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เรียบไปกับเนื้อผ้าเลยค่ะ เนื้อผ้าเรียบตัว ข้อความก็เรียบเนื้อตัวไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยเดี๋ยวซักไปแล้ว งานสีจะหลุดหรือเปล่านะคะ ถ้างานหลุดแปลว่าเสื้อขาดนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถใส่ชื่อเบอร์โลโก้สปอนเซอร์ รูปภาพข้อความนะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเลย เหมือนกับชื่อทีมนี้นะคะ ชื่อคุณพิซซ่านะคะอุ้ยชื่อน่ารักมากเลยนี่ พิซซ่าเบอร์0นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะ ตัวนี้เบอร์ 86 ค่ะ เบอร์ 86 ก็ใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้เลย และที่สำคัญคือลูกค้าสำหรับเซตนี้นะคะ มาจากพี่ๆทีมงานของ TikTok นะคะ นอกจากสีสันสวยแล้วที่ตรงการไล่โทนสีนะคะ ฟ้า ม่วงชมพูโทนประมาณนี้นะคะ เท่ๆไปเลย โทนสีนะคะ ดีไซน์ได้แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการใส่ข้อความที่ด้านหลังนะคะ ใส่เป็นชื่อเจ้าของเสื้อใช่ไหมคะ แต่จะมีเพิ่มเติมให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ ตรงตำแหน่งแขนเสื้อค่ะ ทีม green อ่ะอันนี้ทีม green นะคะ แล้วก็จะมีตัวอื่นอีกที่จะมีเขียนแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวอื่นจะไม่ใช่ทีม green แล้วค่ะ จะเป็นทีมอื่นนะคะ เพราะว่าลูกค้าเหมือนน่าจะเอาไปเล่นงานไปไม่ใช่งาน ไปเล่นกีฬาสีจัดสีในองค์กรกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มความสนุกสนานค่ะ เป็นกิจกรรมเล็กๆที่น่ารักมากๆเลย ที่จัดงานกีฬาสีในองค์กรกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับงานเสื้อนะคะ งานจะประมาณนี้เลย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สีจริงก็จะเป็นเหมือนในกล้องที่เห็นตอนนี้เลยค่ะ สีจริงสวยมากนะคะ สีสวยมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเสื้อที่ใส่ในกิจกรรมทั่วไปได้เลยค่ะ ได้ทั้งหมดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณทีมงาน TikTok ทุกท่านนะคะ อยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 0634499282 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะที่ @coolsport นะคะ ให้ดูเพิ่มเติมสำหรับงานเซตแต่ละเซตนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้ก็จะเห็นงานเสื้อชัดๆหน่อยนะคะ ทุกตัวเลือกไซส์ได้นะคะ เราจะมีระบุให้แล้ว อันนี้เป็น green นั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่งตัวต่อหนึ่งแพ็คค่ะ หนึ่งตัวหนึ่งแพ็คจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ